อยู่เลยอย่างเช่น9 ขวบถึง16 ปีอย่างเงี้ย
ก็ตรวจได้ค่ะ
ก็มีอุปกรณ์ทุกอย่างสำหรับเด็กก็คือได้เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีไซส์เล็กใช่นะคะ การมีเพศสัมพันธ์ก็แสดงว่ามีการสอดใส่อวัยวะนะคะ มีการได้ยืดขยายของอวัยวะช่องคลอดมาแล้ว เพราะฉะนั้นการตรวจภายในไม่ได้ยากนะคะ แต่พวกนี้ต้องคุยดีๆค่ะ แล้วก็ต้องขอความร่วมมือของผู้ป่วยด้วยนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่จะมาตรวจภายในที แต่พอขึ้นขายางปุ๊บ ไม่ยอมให้ตรวจนะคะ หนีบซะงั้น เพราะฉะนั้นหมอก็จะตรวจไม่ได้นะคะ พวกนี้ก็ต้องคุยกัน
ค่ะ อีกท่านหนึ่งเป็นเพศหญิงอายุ 44 ปีนะคะมีลูกแล้ว2 คนหลังจากที่นอนกับสามีแล้วจะมีอาการปวดบริเวณไม่ทราบเหมือนกันว่าเขารู้ได้ไงนะคะเขาบอกว่าเขาจะปวดบริเวณปีกมดลูก
ปวดท้องน้อย
เป็นเพราะอะไร เพราะจะปวดมากอย่างนี้เนี่ยเข้าข่ายอาการเสี่ยงหรือเปล่า
คิดว่าไม่เกี่ยวกับมะเร็งนะคะ เรื่องของปวดท้องน้อยหลังมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
เจอคนไข้บ่อยนะคะ ก็อาจจะมีจากสาเหตุอย่างอื่นได้นะคะ อย่างเช่นคุณมีเรื่องของพังผืดในช่องท้องหรือเปล่า พังผืดที่ปีกมดลูกหรือเปล่า หรือเคยมีการติดเชื้อเรื้อรังในช่องท้องมาก่อนนะคะ
ค่ะ
การมีเพศสัมพันธ์คือการไปขยับ มดลูก ขยับอวัยวะภายในนะคะเหมือนถ้า
ค่ะ
เรามี พังผืดยึดแขนยึดขาอยู่ ถ้าคุณไปดึงเอาเชือกรัดมือคุณอยู่คุณเจ็บไหมคะ
อืม
ก็เจ็บเหมือนกันค่ะ ถ้าเปรียบเทียบ
อย่างนี้ควรจะต้องไปตรวจไหมคะหรือว่ายังไง
ก็ถ้าสงสัยตัวเองก็ควรจะตรวจค่ะนะคะ
ค่ะ อ๋อคนนี้ถามน่าสนใจมากค่ะเรื่องของอาหารการกินอย่างเงี้ยการทานอาหารอย่างเช่นพวกสมุนไพรต่างๆช่วยรักษาหรือบรรเทาอาการมะเร็งปากมดลูกได้บ้างไหมมีไหมคะพวกสมุนไพรหรืออาหารที่แบบ
ไม่ได้มีข้อมูลชัดเจนค่ะ มันก็จะมีอีกฝั่งในเรื่องของความเชื่อเรื่องชีวจิตใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่สามารถช่วยบรรเทาอาการของมะเร็ง ไม่จำเป็นต้องมะเร็งปากมดลูกนะคะ เราก็เคยได้ยินมาเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
มะเร็ง หลายๆที่
เช่น
แล้วก็ไปบำบัดโดยทางจิตนะคะ กินอาหารมังสวิรัติ พูดง่ายๆชีวจิตนี่แหละค่ะนะคะ หยินหยางก็ตามนะคะ สามารถช่วยให้สุขภาพ พูดง่ายๆค่ะ สุขภาพดีขึ้น นะคะ เมื่อสุขภาพดีขึ้น โรคจะเป็นช้าลงนะคะ ถ้าคุณบอกว่าสมมุติว่าถ้าเราเป็นมะเร็งอะสมมุติหมอก็ได้เป็นมะเร็งเครียด
ค่ะ
นอนไม่หลับ
อืม
กินไม่ได้
มีแต่ตัวกระตุ้นทั้งนั้นเลย <laughs> ค่ะ
มีแต่กับตัวกระตุ้นทั้งนั้นเลย มะเร็งที่กินตัวคุณอยู่ ก็กินเราไป
ค่ะ
ตัวเราเองก็กัดกินเราไป
ค่ะ
คราวนี้แหละทรุดลงไปเรื่อยๆ แต่ในขณะที่อีกคนนึงเป็นมะเร็ง แต่คุณไปรักษาจิตใจ
อืม
กินอาหารถูกสุขลักษณะนะคะสภาพจิตใจดี
ค่ะ อืม
ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ มะเร็งคุณก็จะกินช้าลงค่ะ อาจจะมีมะเร็งในตัวคุณจริง แต่มันเป็นเพื่อนคุณแทน นะคะ
ค่ะ
อืม
อีกท่านหนึ่งบอกว่าคำถามนี้ไม่แน่ใจว่าคุณหมอจะตอบได้หรือเปล่านะคะแต่งงานมาแล้ว 7-8 ปี
อืม
ยังไม่มีลูกเลยเคยกินยาคุมกำเนิดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเลิกกินไปแล้วแล้วหันมากินยาบำรุงค่ะ
อืม
กินก็ยังไม่มีลูกตอนนี้เนี่ยก็เลิกกินยาบำรุงแล้วรอมา 2-3 ปีแล้วก็ยังไม่มีลูกเพราะอะไรปัจจุบันอายุ31ปีค่ะ
31 ปีอันนั้นเป็นเรื่องของภาวะมีบุตรยากค่ะ
ค่ะ
คนละเรื่องกันละ
ไม่ได้เกี่ยวกับภายในมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปัจจัยของการมีบุตรค่อนข้างเยอะในบางคนนะคะมีทั้งเรื่องของอวัยวะไม่สมบูรณ์หรือเปล่านะคะท่อนำไข่ตันมีก้อนมีอะไรหรือเปล่านะคะฮอร์โมนตัวผู้หญิงไม่ดีหรือเปล่าในการตั้งครรภ์หรือผู้ชายเองหรือเปล่าสเปิร์มไม่ดีพวกนี้เนี่ยมีวิธีการตรวจรักษาค่ะนะคะตั้งแต่
ค่ะ
basic เลยคุณไปตรวจก่อนว่าคุณมีความผิดปกติหรือเปล่าของทั้งคู่นะคะถ้าผ่านก็จะเข้าขั้นตอนของการรักษามีบุตรยากค่ะนะคะก็แนะนำไปปรึกษา
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อีกท่านหนึ่งบอกว่าตอนนี้อายุ 24 ปี
อือฮึ
กินยาคุมกำเนิดมา 2 เดือนแล้วนะคะเดือนแรกประจำเดือนมา 1 สัปดาห์หลังจากนั้นก็มีเลือดไหลตามมา 2 วัน
อืม
พอเดือนที่ 2 หลังจากประจำเดือนหยุดมีเลือดไหลตามมาอีก 2 วัน
อืม
ผ่านมา 2 วันก็มีเลือดออกมาอีกอยากทราบว่าสาเหตุมาจากอะไรคะ
เขาเรียกว่าเป็นกระปิดกระปลอยนะคะหลังจากกินยาคุม
ค่ะ อืม
มีได้หลายอย่างค่ะต้องถามว่าคุณกินยาคุมถูกต้องหรือเปล่า นะคะการกินยาคุมต้องกินยาคุมที่ดีต้องกิน ถูกเวลาเวลาเดิมๆ
อืม
ห้ามขี้ลืม
อืม
คุณลืมยากินยาคุมไป2 วันก็กระปิดกระปลอยแล้วเพราะมันเป็นฮอร์โมนนะคะ2ก็คือเป็นผลข้างเคียงของยาคุมเองในช่วงแผงหนึ่งแผงแรกหรือแผงที่2อาจจะทำให้เลือดของการเมนมากระปิดกระปอยนอกรอบได้เหมือนกันแต่พอขึ้นแผงที่3ที่4ไปน่าจะดีขึ้นนะคะก็แนะนำค่ะว่าคุณกินให้ตามเวลาแล้วก็ที่เขาแนะนำมานะคะ
ค่ะ
อืม
อีกท่านหนึ่งเป็นสุภาพบุรุษค่ะมีผู้ชายมาถามด้วยนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยอายุ 48 ปี อยากทราบว่ามะเร็งปากมดลูกที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยผู้ชายเนี่ยจะติดด้วยหรือเปล่าเหมือนกับผู้ชายจะเป็นพาหะไหมอย่างเช่นมามีอะไรกับผู้หญิงที่มีเป็นมะเร็งปากมดลูกปุ๊บแล้วพอกลับไปมีกับอีกคนนึงอีกคนนึงจะพลอยเป็นไปด้วยไหมจะติดไหม
เริ่มกลัวตัวเองใช่ไหมคะ
กลัวว่าตัวเองจะเป็นพาหะหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ
ก็พูดง่ายๆค่ะผู้ชายเป็นตัวนำพาเฉยๆนะคะอวัยวะของผู้ชายเนี่ย
อืม
เยื่อบุผิวจะต่างกับของผู้หญิงนะคะตัวปากมดลูกกับตัวอวัยวะเพศชายคนละตัวกัน
ค่ะ อืม
เขาจะเป็นคนนำพาเฉยๆคุณมีตัว
แต่เขาไม่ได้มาติดเชื้ออะไรจากเรา
ไวรัสใช่ตัวผู้ชายมีตัวไวรัสจริงแต่ไม่ทำให้เกิดอะไรในตัวผู้ชายนั้นนะคะ
ค่ะ อืม แต่ไปทำให้เกิดกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งหรือเปล่าคะ
ถูกถ้าคุณ คุณก็พูดง่ายๆเป็นคนแพร่เชื้อนั่นเองแต่วงเล็บไว้นะถ้าคุณผู้ชายคนนั้นเป็น
ค่ะ
homosexual
ค่ะอ่า
ชายเหนือชาย
อ่า
ชายใต้ชายก็ตามนะคะอวัยวะผู้ชายอีกส่วนหนึ่งที่เหมือนปากมดลูกผู้หญิงคืออะไรรู้ไหมคะก้น
อืม
ทวารหนักค่ะคุณสามารถเป็นมะเร็งทวารหนักที่เกิดจากไวรัสตัวเดียวกัน
เป็นมะเร็งได้
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นชายเหนือชายคุณก็มีโอกาสเป็นมะเร็งค่ะแต่คนละอวัยวะกัน
อ๋อ ค่ะ อีกท่านหนึ่งบอกว่าไปตรวจภายในมาคุณหมอบอกว่าข้างในปากมดลูกสกปรกมากจะมีวิธีทำความสะอาดไหมคะ
<laughs> ต้องถามว่าความหมายของคำว่าสกปรกมากคืออะไร
มีอะไรยังไง
นะคะ คือมีการตอนที่ตรวจตอนนั้นเป็นการอักเสบหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะถ้าคุณมีการอักเสบติดเชื้ออยู่คุณใช้ยาฆ่าเชื้อแล้วเชื้อจบการอักเสบหายก็ไม่จำเป็นค่ะ
ค่ะ
นะคะ
การตรวจหามะเร็งปากมดลูกสามารถตรวจได้ปีละ2 ครั้งไหม
ได้ค่ะ
ติดติดกันขยันตรวจได้ก็ยิ่งดีอะค่ะจริงๆแล้ว
มันก็มีรายละเอียดค่ะถ้าสมมุติว่าในคนบางถ้าคนที่ไปตรวจประจำอาจจะรู้ถ้าการรายงานผลของมะเร็งปากมดลูกกลับมาแล้วเกิดความผิดปกตินะคะอย่างเช่นคุณนิตยาเดินเข้าไปตรวจเห็นการอักเสบของปากมดลูกอยู่แนะนำว่าตรวจทุก6
<laughs> ค่ะ อืม
เดือนน่าจะดีกว่าก็คือเฝ้าระวังให้มันถี่ขึ้นอย่างที่บอกว่ายิ่งตรวจบ่อยคุณจะพบโอกาสความผิดปกติมากขึ้นใช่ไหมคะแต่ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องเดินไปหาหมอทุก3 เดือนไม่ใช่ขนาดนั้น6 เดือนก็มีค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะยังคงควรจะไปตรวจพอคือบางคนเริ่มฟังที่เราคุยกันนะคะดูที่เราคุยกันแล้วอาจจะมีความรู้สึกตายแล้วไม่ได้การแล้วพรุ่งนี้ฉันต้องรีบไปตรวจเลยเพราะว่าคุณหมอพูดมาซะจนแบบ
ได้ค่ะ
ต้องตรวจอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายสูงไหมคะในการตรวจภายในอืม
<laughs> เอาที่โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตแล้วกันค่ะเป็น
ค่ะ
baseline ตัวเช็คมะเร็งปากมดลูกนะคะรวมทั้งหลายแหล่เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวพิเศษอยู่แล้วก็คือเป็น ThinPrep
ค่ะ
ประมาณอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ
ก็ตรวจได้หมดเลยเกี่ยวกับข้างใน
ตรวจ ใช่ตรวจภายในนะคะหรือว่ายกเว้นว่ามีการตรวจเพิ่มเติมอย่างอื่นอย่างเช่นอัลตราซาวด์หรืออะไรก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อีกท่านหนึงบอกว่าจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าการทาแป้งบริเวณอวัยวะเพศจะทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกได้
ก็ที่คุยไปเมื่อกี้ไงคะว่ามันจะมีสารบางตัวเหมือนกันแต่ก็เป็นการรายงานค่ะรายงานการวิจัยออกมาเท่านั้นเอง
ค่ะ สาร ค่ะ หรือการใช้พวก
ครีม
น้ำยาอนามัยต่างๆทางพวกสวนนะ
น้ำยาอนามัยก็มีประเภทพวก
อืม
ทำความสะอาดภายนอกที่ชอบโฆษณากันจุดซ่อนเร้นอันนั้นก็คงไม่มีผลค่ะมันก็คือเหมือนสบู่ที่ปรับสภาพความเป็นกรดด่างให้เข้ากับผิวแค่นั้นเองนะคะซึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ไม่ได้มีผลใช่ไหมคะ
ไม่ได้มีผลแต่ว่าการสวนล้างช่องคลอดซึ่งบางคนชอบนักชอบหนาว่ามันไม่สะอาด
ค่ะ ค่ะ
คุณมั่นใจแค่ไหนคะว่าตัวสวนล้างนั้นไม่มีเชื้อโรค
อืม
นะคะอวัยวะช่องคลอดเราเป็นอวัยวะที่ปิดนะคะเมื่อไหร่คุณใส่อะไรเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
คุณมั่นใจแค่ไหนอะบางคนชอบโทษนะคะเอามือล้วงเข้าไปทำความสะอาดนะคะน้ำเองมือคุณเอง
ค่ะ
ไม่ใช่สะอาดนะคะการติดเชื้อก็จะได้ง่ายขึ้น
ค่ะ ท่านหนึ่งบอกว่าปวดท้องน้อยและปวดหลังจะมีความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งหรือเปล่า
ไม่น่าจะสัมพันธ์กันค่ะปวดท้องน้อยกับปวดหลังก็ต้องไปหาว่าเป็นโรคอื่นหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะตอนนี้ทราบว่ามีวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงคะถ้าวัคซีนป้องกันต้องฉีดเมื่อไหร่ตอนอายุเท่าไหร่ยังไง
ก็กลับไปจุดเริ่มต้น
ค่ะ
เกิดจากเชื้อไวรัสถูกไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวัคซีนตอนนี้ก็คือเป็นวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นตัวก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูกแต่ปัจจุบันเนี่ยวัคซีนเนี่ยประกอบด้วยไวรัสหลักๆ2ตัวนะคะเราจะเรียกว่า HPV
ค่ะ
16 และ 18 นะคะเป็นชื่อชนิดของมันค่ะมันก็จะมี
ค่ะ
16 18 30 31 33 50 เป็นชื่อของมันนะคะ 16 18 2ตัวเนี้ยคิดเป็น 70% ของมะเร็ง
ค่ะ
ที่เจอนะคะเพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนพูดง่ายๆ 70% ป้องกันได้ค่ะ หลุดอีก 30 นะคะถ้าคุณฉีดวัคซีนไปเนี่ยหนึ่งก็คือวัคซีนป้องกันได้แค่ 70คุณยังต้องเช็คมะเร็งปากมดลูกทุกปีอยู่ไม่ใช่คุณฉีดวัคซีนเสร็จคุณหลั่นล้านะ
ค่ะ อืม
ไม่ไปเจอหมออีก 30% ล่ะคุณก็ยังมีโอกาสเป็นนะคะแต่ลดโอกาสได้ตั้งเยอะ